นี่ อินทผลัมบาฮีสีแดงครับ แพงครับ นี่ลูกสุกแล้วครับ เพิ่นห่อไว้ กันกระรอกกระแต นะครับ ไอตอนที่ออกลูกมาก็ยังเป็นลูกเขียวแบบนี้ล่ะ
ไปหมดกลับมาไม่มีต้น
เพิ่นสิห่อไว้ครับ แต่ละต้นแพงสุดๆเลยครับต้นกล้า มีแต่ราคา เริ่มต้นจาก 2,000 ขึ้นไป นี่ก็ต้นใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆครับใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ ครับ กระถางละ 4-5,000 ครับต้นกล้าต้นหนึ่ง ต้นกล้าต้นหนึ่ง 4-5,000 บาทครับ จนมาถึงต้นกล้าหลักหมื่นครับ
ค่ะ อันนี้เราเหลือ2ไซส์จ้าก็เหลือ2,100 2 เดือน แล้วก็มี6 เดือน นะคะ 2,500ส่วนตรงกลางที่เป็นใบ ขายให้ลูกค้าเกรดไหนหรือไปแจกเกรดไหนเราปลูกเองเราก็พยายามปลูกของที่มันดีมีราคาแพง
สวน
ไอเนี้ยไปที่ข้างใต้โลนึง50
ขาย
บาท70 บาท
พันธุ์อินทผลัม
กล่องหนึ่ง200 เลย
เพาะเนื้อเยื่อครับยุคข้องหา
ไปที่ มาจาก กล่องหนึ่ง200 250มันก็แล้วแต่เกลือ
มันแล้วแต่เกรดแล้วแต่คุณภาพแล้วก็สายพันธุ์ หนูก็เลยมองว่าคือเราปลูกเองพื้นที่น้อย
เนี่ยขนาดนี้
อันนี้คือใบฮีแดงต้นกล้าเนี้ยคือกระถางละ6,000ค่ะ
ปลูกโตก็ขายได้ ต้นละ6,000
6,000ค่ะที่พ่อถ่ายอยู่
นี่ต้นละ 6,000
ค่ะ
เมื่อ2
เป็นบา
ครับต้น
ปีที่แล้ว
ฮีสีแดง
กล้า บาฮีสีแดง
มะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง
นะ
ลังหนึ่ง500 กว่าบาทไม่กี่ลูก
กระถางละ 6,000 นะครับเนี่ย
สนิทใจเลย แล้วไปเจอ3 โล 100 3 โล 100ก็มีนะ น้ำดอกไม้3 โล 100อ่ะ
มันแข่งกันแล้วคุณภาพหนูมองว่าอย่างนั้น
โอ้นี่ออกมานี่ เขาเขียนวันที่กินเลยนะ วันที่กินตามนั้นโอ้โหติด
อันนี้กี่เดือนนะคะ
6 เดือนค่ะ
6 เดือน อันนี้6 เดือน
2,500 ค่ะ
2,500 กระถางนี้6 เดือน 2,500
ที่เราจะเอาวันนี้ล่ะ
ที่เราจะเอาวันนี้เราตกลงไว้อยู่ที่ 2,100
อันไหนก็ได้ค่ะพี่เพราะพี่ไม่ได้จ่ายตังค์
ยังตอนนี้เรายังไม่ได้จ่ายตังค์เรา
ค่ะ ค่ะเอาอันไหนก็ได้คืออันนี้ไซ
อยากได้อันไหนเราก็หยิบเอาเลย
ส์เล็กนะคะ มันก็จะทนทานต่อ
ตัวนี้เหรอครับเนี่ย
อันนี้คือ
คือต้นเล็กมันไปพร้อมความเสี่ยง
อันนี้
ขายแล้วค่ะหมดแล้วค่ะไม่มีเจ้าของมีเจ้าของแล้ว
มีเจ้าของแล้วค่ะ อันนี้
ค่ะ
แต่ราคาต้นเท่าไหร่ครับเนี่ย
แจ้งราคาไปพี่ก็ไม่ได้ของหนูขออนุญาตไม่แจ้งนะคะ
สอง
แจ้งได้มีเงินก็ซื้อมาไม่ได้มี 4,000 6,000 8,000 12,000 15,000มีหลายไซส์หลายราคาแต่มันไม่ใช่ของเรา
ที่
อันนี้ที่ซื้อเอาเพราะว่ามันมีหลายพันเรากลัวมันจะสับสน
ไอตัวที่มัดไว้นี่เตรียมส่งแล้วเหรอครับ
ที่ขายเนื้อเยื่ออย่างเดียว ทั้งหมดเนื้อเยื่อต้นที่ออกก็ออกเนื้อเยื่อทั้งหมด ค่ะ
คือส่วนนี้เป็นเนื้อเยื่อทั้งหมดนะพ่อไม่ได้เพาะจากเม็ดนะ
ค่ะแล้วนำเข้าทั้งหมดไม่ใช่เพาะในไทยค่ะเป็นเนื้อเยื่อนำเข้าทั้งหมด
จากประเทศอะไร
8ที่ค่ะก็คือ UE 4ที่ UE มีแลบ4ที่ก็นำเข้า4ที่อังกฤษนะคะ UE 4ที่ฝรั่งเศสซาอุนี่นำเข้าเฉพาะพันธุ์อาจวะ เหมือนกันค่ะ
อ๋ออันเดียวกันเหรอ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้เท่าไหร่นะ
2,500
ตัวนั้นก็2,500
2,500เห็นไหมเมื่อกี้ถามเยอะลืมเลย6 เดือน
6 เดือนค่ะ
อันนี้อายุกี่เดือนครับ
กระถางเนี้ย6 เดือน
อันนี้ขายแล้วค่ะ
5 ใบ 6เดือน
นี่ใบที่แดง 6 เดือนต้นละ
บัตแดง
7,000 ค่ะ
อันนั้น7,000ลูก อันเนี้ย
6,000 อันนี้ก็เลยแจ้งที่ไซต์ที่ขายได้เพราะที่นี่มี2กรณีจ่ายเงินนะคะแล้วก็ฝากของไว้ค่อยมารับของคือวันนี้พี่มานะคะมีรถมากระบะเอาต้นอย่างเงี้ยมามันต้องเอากระบะมาใส่แต่บางทีมารถเก๋ง ถ้าคนมาก็ถึงรถแล้วแต่มาถึงร้อยคุณจ่ายเงินเป็น102คือแยกไว้ไปเตรียมที่เตรียมของขายทุกวันลูกค้ามาเขาก็ขนขึ้นรถขนขึ้นรถไป
ข้างหน้านี่คือรอส่ง
ของที่ไม่เห็น อันนี้คือหน่อค่ะที่นำเข้ามาวันก่อน ก็คือที่นี่นำเข้าทั้งหมดทั้งหน่อทั้งต้น
นี่บาฮีสีเหลืองครับ
นะคะเนื้อเยื่อทำมาจากหน่อแต่หน่อหนึ่งหน่อไปแค่1ต้น
เนี่ยกระถางนี้ 2,500ครับ
แต่ถ้าเอามาทำเนื้อเยื่อหน่อเป็นต้นแต่เนื้อเยื่อในแลบฝาก
ที่หยิบให้ตอนแรกฮะ ก็คือบาฮีสีแดง
เราจะไม่นับอายุเราจะเริ่มนับหนึ่งจากต้นหนึ่งต้นเล็กอย่างเงี้ยเพิ่งอายุ2 เดือน
บ่ 3 ปีเพิ่นออกลูก
ลงได้ 10 เดือนที่เพิ่งลดไปยังไม่ถึงครึ่งทางอยู่แค่
นี่เพิ่นคือแค่6 เดือนหั่นน่ะ
ข้าม step แรกหนูเปลี่ยนดินยังไงหนูแค่เปลี่ยนดินยังไง
จักใบ หนึ่งสองสามสี่ห้าใบพ่อ
เราอย่างต้นอย่างเงี้ยแดดแรงเกินไปเยอะเกินไปโอกาสเสี่ยงที่จะตายเยอะมาก
ออกห้าใบ
นะคะอย่างนี้อย่างน้อยคือต้นมันตั้งตัวขึ้นเพิ่มขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง2,100เพิ่มอีก400เพิ่มอัตราการรอดเพิ่ม
6 เดือน
สวัสดีจ้ะยาย
จ้าหวัดดีจ้า
เฮ็ดหยังมื้อนี้มีงานหยังสิมาเฮ็ดน้อ
โอ้มื้อนี้นั่น ไปเที่ยวสวนอินทผลัม ก็เลย ซื้อต้นกล้ามันมาสิเอาไปลองเมืองนครพนมจ้ะ บาดนี้นะ ต้นนี้คือตัวผู้เด้อจ้านี่ต้นเป็นตัวผู้นี่ ราคาเพิ่นอยู่ที่ประมาณ2,500จ้ะ อันนี้คือตัวเมียจ้ะตัวเมียอันนี้ ราคาก็เท่ากันจ้ะ2,500มีหลายราคาเด้อไปพันกะดีเบิ่งแน่นี่2,500นี่มันได้จักใบหนึ่งสอง สามสี่ห้าได้ห้าใบจ้ะ2,500ต้นตัวเมียอันนี้ซื้อมาสามต้นจ้ะ
ลูกมันนี่เด้บัดนี้นะซื้อมาแนวใดแหน่
โอ้ตัวนี้นั่นหมากเพิ่นน่ะกินได้เด้อจ้ะ อันนี้เขาขายอยู่ราคาโลละ400จ้ะนี่น่ะ หวานฉ่ำจ้ะคือข้าวใส่กับน้ำตาลเนี่ย
อันนี้เป็นอินทผลัมบาฮีเหลืองครับ บาฮีแดงบ่ได้ซื้อครับมันยังแพงขึ้นไปกว่าหัน ครับ มื้อนี้สิ
คือเม็ดมัน
ชวนพี่น้องมาปลูกอินทผลัมและหาวิธีเพาะนำกันครับ มื้อนี้ผม สิมาชวนพ่อแม่อ้ายน้องพากันมาเพาะครับ มาเพาะเม็ด พอมันออกมาแล้วเอ้าพากันปลูกเถาะแนวใดก็ปลูกไป เขาว่าเพาะเม็ดนี่เพาะเม็ดนี่คือเมล็ดของมันครับ นี่คือเมล็ดครับเมล็ดที่กินแล้ว เราก็เก็บไว้ไปเพาะครับ มื้อนี้มาทำพิธี มาว่า เฮาสิเพาะแบบใด แต่เห็นใน YouTube เพิ่นก็พากันเพาะอยู่ แต่หากว่าซอยกันปลูกซอยกันหยังครับในภาคอีสานที่ดินราบสูงเป็นดินทรายหรือดิน ที่เฮาถิ่มไว้ว่างเปล่า ก็มาเพาะเม็ดนี่ไปลงเลยครับลงเลย พอตอนนี้เบื้องต้นพันธุ์นี่ครับนี่ตัวผู้นี่ตัวผู้ก็ 2,500 ครับ อันนี้ตัวเมียเพิ่นว่าตัวเมียก็ 2,500 ครับ 2,500 เพราะว่าเป็นการเพาะเนื้อเยื่อมาจากต่างประเทศครับมาจากซาอุดีอาระเบียต้นไม้พวกนี้เป็นต้นไม้ทะเลทรายครับบ่ชอบน้ำเท่าใดดอกครับ2-3 มื้อหดเทื่อหนึ่งก็ได้แต่การปลูกก็คือขุดหลุมให้กว้างแน่ กว้างจักพุนละ กว้างจักเมตรหนึ่งลึกจัก50 เซนแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหยางรองก้นหลุมครับคือเราปลูกต้นไม้ธรรมดาบ้านเฮานี่ล่ะ ปุ๋ยคอกขี้งัวขี้เป็ดขี้ไก่ก็ใส่ปูนม่านนั่นล่ะมาโรยฆ่าเชื้อในหลุมบ่อ ครับ ก็ตอนปลูกก็ยกให้มันสูงกว่าปากหลุมในจักหน่อยครับให้มันสูงฝนตกมาอย่าให้น้ำขังครับ มันเป็นต้นไม้ มันเป็นพืชชนิดว่า มาจากเมืองนอกครับ มันตามกันมาเอ้าต้นสละครับ พอออกจากต้นสละแล้วก็มาอินทผลัมครับ แต่ทั้งบ้านเฮาอีสานบ้านเฮาก็เห็นอยู่ เพิ่นลง YouTube มาหลายอยู่ทั้ง ร้อยเอ็ดครับ แล้วก็ชัยภูมิครับ เฮาก็บ่ก้าวก่ายกันสิบ่กล่าวถึงกัน บัดนี้สิให้อันแม่พร เอา อันนี้ก็คืออินทผลัมเนาะซื้อมาเมื่อวานนี่ ซื้อมาจากอำเภอหนองเสือครับ คลอง8หนองเสือคลอง8แล้วบัดนี้ก็ กินไปน้ำเอาเม็ดมันใส่ถุงเสือไปน้ำ พ่อเวียงก็ได้ เอาล้างดูแม่พรนี่เอาน้ำล้างล้างแล้วขยี้ เอาน้ำใส่นี่เอาน้ำใส่นี่ล้างแล้วขยี้ขยี้ บ่ใส่ก็ได้ดอกน้ำสมมุติซะก่อนมื้อนี้เฮ็ดให้เบิ่งเอาน้ำใส่ น้ำใส่แล้วขยี้ ขยี้ให้น้ำเมือกมันออกครับแล้วก็รินถิ่ม รินถิ่มรินถิ่มเด้อน้ำเอาน้ำใส่ริน เอามือขยี้ขึ้นยองยานางนั่นนะแม่พร ขยี้แบบนั้นละขยี้ขยี้ แล้วก็รินน้ำออกผมจะเอาแค่คำเว้าเด้อแต่สิบ่ให้แม่พรปฏิบัติตามดอกเฮาเฮ็ดแบบนี้แหละขยี้แบบนี้ก็รินน้ำออกก็แช่น้ำไว้อีก แช่น้ำไว้ แช่ไว้อีก แช่ไว้อีกแล้วก็มื้ออื่นเช้ามาอีกก็มาขยี้คือเก่านี่แหละมาเฮ็ดแนวนี้อยู่3 มื้อครับ พอครบ3 มื้อแล้วก็ พอครบ3 มื้อแล้วก็เอา ขวดนี่แหละขวดขนมปังนี่แหละครับที่มันมีอยู่เนี่ย เอากระดาษทิชชู่รองก้น เอากระดาษทิชชู่รองก้น อันนั้นสมมติว่าผ่านไปแล้วได้ใน1 มื้อ2 มื้อ3 มื้อผ่านแนวนี้ละ นั่นน่ะแม่พรเรากำลังเฮ็ดน่ะปูให้เรียบพอครบ3 มื้อแล้วเนาะ ก็เอาลงไป
นี่นะจ้ะ
พอครบ3 มื้อก็เอาลงไป เอาลงไปก้นนั้นนะ ขวดพลาสติกขวดใส่ขนมปังมาเนี่ยแหละใส่ขนมปังกินกับกาแฟนั่นแหละก็ย้ายออกไปซ้ำว่าสิเลี้ยงเม็ดพุ่นละ ย้ายออกไปซ้ำว่าสิเลี้ยงเม็ดพุ่นละบัดนี้ก็เอากระดาษทิชชู่ลงไปปก เอาลงไปปกแล้วก็หยดน้ำใส่ กดลงไปเลยเอาทับกันมาเลย นะ กดลงไปเลย กดลงไปที่นี่ก็รินน้ำลงไปให้มันซุ่มหมดละน้ำใส่กระดาษทิชชู่อย่าให้มันขังได้แค่มันซุ่มๆ10นี่ฝาขวดตัวนี้บ่มีรูออกเด้อครับเห็นว่ามันมีหูหิวนะนี่ มันมีหูหิวอยู่กับยาฝาเนี่ยแต่ทางในมันตันเลยครับเด้อมันบ่มีหูเด้อเนี่ย มานี่ก็สิได้ขันปิดไว้เลย ปิดไว้เลย
ปิดฝาขวดไว้เลยเด้อจ้ะ
เก็บไว้
เก็บไว้ในที่ร่มนี่ล่ะจ้ะ
แล้วก็มาเบิ่งจนว่า เม็ดมันงอกมันแตกงอกออกคือ เม็ดพืชแนวอื่นน่ะล่ะเฮาจังแยกย้ายไปใส่กระเป๋าน้อยๆพอใส่กระเป๋าน้อยๆก็จังย้ายขึ้นมาใส่ในนี่ นี่ต้นนี่6 เดือนเด้อครับเด้อ6 เดือนนี่6 เดือน 6 เดือน 2,500 ถ้าเป็นบาฮีสีแดง ต้นขนาดนี้ไปถามเมื่อวานนี่จับบ่ได้เลย คือ ต้นละ 6,000 บาทครับ มื้อนี้ก็สิได้ มื้อนี้ก็สิได้เอาอันนี้ให้เบิ่งครับ เอกสารซื้อต้นไม้มา3ต้นนี่ เอกสารที่เพิ่นให้มากำกับการปลูกก็คือ ว่าเป็นสื่อทางร้านเพิ่นรับประกัน ว่าจะต้องตรงตามคำเว้าว่าคือตัวนี้ตัวผู้3ต้นนั้นเป็นตัวเมีย ก็เลยเอกสารเพิ่นให้มา ก็คือนี่ล่ะครับ นี่ บ่แม่นโฆษณาเด้อครับ แค่ว่า ให้เบิ่งว่าไปเอามาจากฟาร์มนี่ล่ะครับ นี่ล่ะครับ ธัญบุรีนี่แหละครับ เอาละครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ละครับ คันมันมีประโยชน์ต่อผู้ที่รับชมก็ขอกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กับพ่อเวียงในเด้อ ช่องพ่อเวียงแอนแม่พรหรือช่องหลักก็คือวิถีชาวสวนตาเวียงสไตล์ครับ พิมพ์เข้าไปเบิ่งเลยครับเด้อวิถีชาวสวนตาเวียงสไตล์อันนี้ก็สิเอาไปปลูกอยู่พุ่นละ นครพนมพุ่นละ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ซอยกันปลูกคันซอยกันนี่กินแล้วก็เก็บเม็ดมันไปเพาะแล้วก็ไปปลูกเพราะว่าราคามันแพงแต่แท้ครับซอยกันปลูก อีสานบ้านเฮา
เขาบ่กินกันดอก
ปลูกได้ทุกอย่างเลยแหละครับเพราะความขยันของคนอีสาน
แพงโพด แพงโพดปลูกกินบ่ได้
คนอีสาน บ่มีทางว่าสิเฮ็ดหยังบ่ได้เฮ็ดได้เบิดครับ ทำงานสูงทำงานต่ำได้เบิดคนอีสาน ว่าแนวใดละยายมื้อนี้ผมก็สิมีเท่านี้ล่ะครับ ผมสิได้ไปแล้วครับ
จ้าหวัดดีจ้ากำลังกินอินทผลัมจ้ะ หวานฉ่ำแท้ๆจ้า